ทางด้านของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพิ่นจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ เพื่อสมทบทุนสร้างศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอนางรองนะคะ จัดเป็นกองทุนของศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาค่ะ นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้เป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอนางรองจัดตั้งเป็นกองทุนของศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและมีความมั่นคงทางห้างอาหารณบ้านโคกหวานตำบลโสนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโดยมีนางสาวเพชรรัตน์ผู้มาศนายอำเภอนางรองรองศาสตราจารย์มาลินีจุโทปมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์คณะวิทยากรภาคีเครือข่ายและสมาชิกศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอนางรองร่วมให้การต้อนรับและเข้าร่วมกิจกรรมโดยมีพระครูปริยัติภัทรคุณเจ้าคณะอำเภอนางรองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอนางรองค่ะมีพื้นที่ประมาณ1ไร่2งานซึ่งมีนายยั่นบุญรอดพร้อมครอบครัวนะคะได้บริจาคไว้เพื่อเป็นสาธารณสมบัติแรกเริ่มมีชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสามน้องพี่น้องกันแต่หลังจากการประชุมหารือกันแล้วได้ชื่อใหม่ว่าศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอนางรองต่อมาประชาชนชาวอำเภอนางรองได้ร่วมการจัดทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอนางรองจัดมาแล้ว3ครั้งค่ะครั้งแรกคือวันที่18กุมภาพันธ์2563ครั้งที่2ในวันที่27เมษายน2564และครั้งที่3ในวันที่31สิงหาคม2565โดยได้ปัจจัยประมาณ1ล้านกว่าบาทซึ่งได้ใส่ดำเนินการก่อสร้างศาลาประจำศูนย์การเรียนรู้ไปแล้วทั้งหมดกิจกรรมในเทื่อนี้นะคะมีการบรรยายพิเศษโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์พระราชาและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คืออาจารย์ยักษ์ดร.วิวัฒน์ ศัลกำธรอดีตรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่นบรรยายเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ศาสตร์พระราชาสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนและในภาคบ่ายค่ะมีการเสวนาชุมชนสร้างสรรค์เรื่องศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอนางรองคือศูนย์กลางการเรียนรู้เศรษฐกิจทฤษฎีใหม่โอกาสความท้าทายและความเป็นไปได้โดยมีผู้ร่วมเสวนาคือพระครูวิสุทธิ์ ขออภัยค่ะคือพระครูวิสุทธิ์พัฒนาภิรมย์เจ้าคณะตำบลหนองกงเป็นต้นนะคะแล้วก็ร่วมแจกกล้าไม้มงคลเพื่อนำไปปลูกป่าสร้างคุณค่าสู่แผ่นดินมีภาคีเครือข่ายและศรัทธาสาธุชนรวมประมาณ500คนค่ะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความรักความสามัคคีได้เป็นอย่างดีนะคะซึ่งจัดอยู่ที่ตำบลหนองสโหนนะคะอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ
ค่ะ